ถ้าช็อกก็ไปให้ได้นะ
อูว่าอูคงไม่ได้ไปหรอก
ทำไมอ่ะมันนะเว้ย
โจก็น่าจะรู้ว่าแม่อูไม่ให้ไปอ่ะ
โจต้องขอแม่อุ๊ให้ไหมเนี่ย
โจ ขึ้นรถแท็กซี่เหอะ ตรงป้ายรถเมล์เด็กบูรณพลเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวอูออกค่าแท็กซี่เองนะ
เฮ้ย อินว่ะ
มากับหญิงอ่ะแม่งไม่ทำหรอก ถ้าแม่งทำแม่งก็เฮี้ยแล้ว เชื่อเรา
กลับแล้วเหรอ
เย่
ร้อนนะแถวเนี้ย
No
แดกน้ำก่อนไหม
โอเค พออะไรเฮีย เดี๋ยวสำลัก
มากะหญิง แดกน้ำให้ชื่นใจนะ แต่ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่ แดกส้นตีนกูแน่ ทำหวงทำหวง มองนิดมองหน่อยเฮีย มึงว่ามันเบิร์นปะวะ
ว่าแม่งเบิร์นยันตูดอ่ะ
อ่าอ่าสัตว์ทำเปรี้ยว